ค่ะเดี๋ยวแอดมินนะคะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินเข้าไป นะคะที่บ้าน นะคะ เขาเรียกบ้าน ทรงไทยนะคะเรือนไทยประมาณนี้นะคะ บ้านเรือนไทยทรงไทยนะคะที่ไม่เคยมีในโลกนะคะที่ท่านผู้ชมนะคะเคยเห็นนะคะที่มีแม่ตะเคียนนะคะอยู่ นะคะบ้านหลังสวยๆนะคะอยู่ในเรือนไทย นะคะบ้านไม้ สวยๆงามๆนะคะ FC ค่ะเดี๋ยวเราไปขอพรด้วยกันนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะกับแม่ตะเคียนสามนาง สามพี่น้องนะคะ มี FC เม้นบอกว่าให้แอดมินนะคะมา ถ่ายทำแล้วก็ ขอโชคลาภนะคะกับแม่ตะเคียนนี้แม่นมากจริงๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้วยกันนะคะ นี่นะคะ บ้านเรือนไทยไม่มีคนอยู่เลยนะคะแสดงว่า ผู้คนที่มาขอแล้วก็กลับไปแล้วนะคะ ค่ะลูกหลานขออนุญาตถ่ายทำเด้อนะคะแม่ นะคะขอโชคขอลาภนะคะให้กับ FC นะคะที่รับชม นะคะ อยู่ทั่วประเทศนะคะแม่นะคะลูกก็เป็นสื่อเนาะ เป็นสื่อในการถ่ายทำนะคะหาแนวทางนะคะ ให้กับ FC ได้รับชมนะคะ มาเคยมาอยู่นะคะแต่ไม่เคยเห็นอักขระแบบนี้นะคะ มาบ่อยนะคะแต่ว่าไม่เคยสังเกตหรือเปล่าไม่เคยเห็น65หรือเปล่านะคะ FC เนาะ เนี่ยบนตู้นี้นะคะ เป็นอักขระนะคะแต่ว่ามันเป็นตัวเลขด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาขอพรนะคะขอโชคกับแม่ก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวลูกหลานนะคะทำบุญกับแม่นะคะ ค่ะ CMC ก็มีนะคะ CMC ก็มีลูกปิงปองก็มีนะคะ เดี๋ยวแอดมินขอ โชคลาภกับปิงปองดีกว่านะคะเพราะว่า แอดไม่มีขากล้องนะคะ FC เนาะ ค่ะ อันนี้หลับตาแล้วนะคะหลับตา ลูกหลานขอโชค2ตัว3ตัวให้กับ FC เด้อนะคะแม่ เลข0นะคะ FC อันนี้แอดมินหลับตานะคะ หลับตา 03นะคะ03นะคะ2ตัว03แต่ทีนี้นะคะแอดมินก็จะ ขอ3ตัวแล้วก็จับมาพร้อมกันเลยนะคะ ปรับจับมาพร้อมกันด้วยการหลับตานะคะ FC เนาะ จับมาพร้อมกัน3ตัวเลยนะคะ2ตัวได้แล้วนะคะ03อันนี้จับมาพร้อมกันนะคะ3ตัว มีตัวไหนนอนะคะตั้งไว้ก่อนนะคะ ได้3ได้6โอ้ยนะคะ FC 6 2ตัวเลย6หรือ9เนาะ โอ้อันนี้9นะคะ FC ค่ะ639 639นะคะเพราะว่าจับมาพร้อมกันตั้งเรียงอันไหนก็ได้นะคะ เป็น639แล้วก็2ตัวก็30 03นะคะเดี๋ยวเอามาวางใหม่นะคะ
เรือนเคียนนะครับ
03ค่ะล้วงปิงปองนะคะก็ได้03กับ6 39นะคะ FC นะคะ3ตัวแล้วก็2ตัวนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ในวันนี้นะคะแอดมินก็เดินทางมานะคะ ขอโชคลาภแม่ตะเคียนนะคะท่านผู้ชมตำหนักนะคะอันนี้ ถือว่าเป็นตำหนักเป็นบ้านเรือนไทยเลยนะคะ ตำหนักเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะวัดลมพุกนะคะ ศรีสะเกษเด้อนะคะ FC ค่ะเราขอพรเสร็จแล้วนะคะเราก็ พา FC ลงนะคะ ค่ะ ก็ กระท่อมหลวงปู่สวงนะคะไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนนะคะ FC ยังไม่รู้นะคะว่ากระท่อมหลวงปู่อยู่ตรงไหนนะคะ วัดลมพุก นะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นต้นไทรนะคะ FC ทราบไหมคะว่า ผ้าแดงๆนี่คืออะไรโอ้โหเยอะขึ้นเลยนะคะ อ๋อกระท่อมหลวงปู่สวงอาจจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ FC แสดงว่าแอดมินเดินไม่หมดนะคะ เมื่อกี้นะคะพาท่านผู้ชมนะคะไปขอโชคกับแม่ตะเคียนแล้วนะคะ63903นะคะ เดี๋ยวทีนี้แอดมินก็จะ พาท่านผู้ชมนะคะไปที่กระท่อมหลวงปู่สวงนะคะ อันนี้คือยังไม่เห็นนะคะท่านผู้ชมเนาะคือเห็นเป็น กระท่อมเฉยๆนะคะแต่ว่ามีไฟนะคะ มีไฟที่จุดไฟก่อไฟให้กับหลวงปู่นะคะ แอดคิดว่าต้องเป็นหลวงปู่สวงแน่นอน เพราะว่ามาก็ไม่เคยเห็นนะคะ ยังไม่เคยเห็น เป็นผ้าแดงๆนี่เยอะมากนะคะนี่ที่เขามาผูกแล้วก็มามัดไว้ บนข้างบนก็มีนะคะสูงๆนี่นะคะ FC อ๋อจริงด้วยนะคะกระท่อมหลวงปู่นะคะเพราะว่ามีว่าวมีไก่ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปขอโชคหลวงปู่สวงด้วยนะคะ ค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมินก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะไม่ได้สรุปตัวเลขให้เด้อนะคะ ไม่ได้ เขียนสรุปแต่ว่าให้ท่านผู้ชมนะคะดูที่ลูกปิงปองเพราะว่า เอาลูกปิงปองมา ถ่ายเป็นคลิปให้ดูแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ3ตัว2ตัวนะคะกับ แม่ตะเคียนนะคะ3พี่น้องนะคะ3นาง3พี่น้องนะคะ ค่ะก็639นะคะ ตัดเล่นเอานะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็03ขอให้โชคดีนะคะร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ ค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ